สุดล้ำ จีนสร้างโรงงานอัจฉริยะ ผลิตอุปกรณ์น้ำมันและก๊าซนอกชายฝั่งแห่งแรก เนื้อที่ประมาณ 575,000 ตารางเมตร เป็นพื้นที่ของโรงงานอัจฉริยะสำหรับผลิตอุปกรณ์น้ำมันและก๊าซนอกชายฝั่งแห่งแรกของจีนในนครเทียนจิน โดยมีเครื่องมือหัวใจหลักได้แก่ ศูนย์การผลิตอัจฉริยะ 3 แห่ง โรงผลิตเสริม 7 แห่ง และสถานีประกอบ 8 แห่งนะคะ ถูกออกแบบให้สามารถผลิตโครงสร้างได้ถึง 84,000 ตันต่อปีค่ะ มีท่าเทียบเรือที่ยาว 1,631 เมตร เหมาะสำหรับการนำเรือวิศวกรรมในทะเลขนาดใหญ่ หน่วยจัดเก็บและขนถ่ายการผลิตแบบลอยตัวเข้ามาเทียบท่าค่ะ เมื่อเริ่มการผลิตแล้วก็จะมีมูลค่าการผลิตสูงถึงปีละ 4,000 ล้านหยวน หรือประมาณ 20,000 ล้านบาท การผลิตอุปกรณ์ก๊าซและน้ำมันในทะเลแบบดั้งเดิมนั้น มีลักษณะหลายประการด้วยกันนะคะ ทั้งมีประเภทของผลิตภัณฑ์เป็นจำนวนมาก มีขั้นตอนการผลิตที่ยาวนาน มีอัตราการผลิตตามความต้องการค่อนข้างสูง มีระดับมาตรฐานที่ค่อนข้างต่ำ และยังเกิดสภาวะการกระจายตัวของข้อมูลอย่างรุนแรง ในแต่ละขั้นตอนของการผลิตด้วยค่ะ ทำให้ยากต่อการปรับเปลี่ยนรูปแบบให้เป็นแบบดิจิทัลหรือมีความอัจฉริยะค่ะ